สวัสดีค่ะ เคยนึกสงสัยกันไหมครับว่า Health Tech กับ MedTech เนี่ย มันดูเผินๆ ก็คล้ายกันมากเลยนะ แต่พอพูดถึงเรื่องการปกป้องไอเดียหรือทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้นแหละ โอ้โห มันต่างกันคนละเรื่องเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่ามันต่างกันยังไง ทีนี้คำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ก็คือ แล้วกลยุทธ์ด้านทรัพย์สินทางปัญญา หรือ IP ของสองอย่างนี้เนี่ย มันควรจะเหมือนกันหรือเปล่า หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว ก็เรื่องสุขภาพเหมือนกัน ก็น่าจะเหมือนกันสิ แต่เชื่อไหมครับคำตอบที่ถูกต้องคือไม่เลย แล้วความแตกต่างนี้แหละครับ ที่สำคัญมากๆ แล้วเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้คิดกันเองนะครับ คือมันมาจากมุมมองของผู้ให้คำปรึกษา หรือ mentor ที่เขาคลุกคลีอยู่ในวงการนี้จริง ๆ เขาฟันธงเลยว่าคำแนะนำด้าน IP สำหรับสองสายงานนี้มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสบการณ์ของพวกเขาบอกอะไรกับเราได้บ้าง เอาละครับ ความแตกต่างข้อแรกเลย และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดด้วยนะ มันเริ่มจากคำถามง่าย ๆ เลยครับว่า หัวใจของนวัตกรรมที่เราต้องการจะปกป้องเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบเห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ Health Tech เนี่ยโฟกัสไปที่โลกของดิจิทัลของซอฟต์แวร์ ในขณะที่ MedTech คือโลกของฮาร์ดแวร์ ของอุปกรณ์ที่จับต้องได้ แค่การแบ่งง่ายๆ แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของกลยุทธ์ IP ที่ต่างกันคนละทางเลย โอเค เรามาเจาะที่ฝั่ง Health Tech กันก่อนเลย เพราะหัวใจของมันคือซอฟต์แวร์ใช่ไหมครับ ด่านแรกที่ต้องนึกถึงเลยก็คือลิขสิทธิ์ครับ เอาไว้ปกป้องพวก source code UI UX design ต่างๆ แต่ที่เด็ดจริงๆ ของล้ำค่าที่สุดอย่างอัลกอริทึมหรือโมเดล AI เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้เป็นความลับทางการค้าครับ มันคือสูตรลับที่ทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งไงครับ ส่วนสิทธิบัตรก็ยังทำได้นะสำหรับพวกกระบวนการให้บริการดิจิตอลที่มันใหม่และไม่เหมือนใครจริง ๆ ทีนี้พอเราข้ามมาดูฝั่ง MedTech โอ้โห ภาพมันกลับด้านเลยครับ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์แล้ว แต่เป็นตัวอุปกรณ์จริง ๆ ที่เราจับต้องได้ ดังนั้นพระเอกของงานนี้ก็คือ สิทธิบัตรการประดิษฐ์ครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลย เพราะมันปกป้องกลไกการทำงาน โครงสร้างของเครื่องมือโดยตรง และถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยดีไซน์มันสวยมันโดดเด่น เราก็ยังใช้สิทธิบัตรการออกแบบมาเสริมทับได้อีกชั้นหนึ่งด้วย พอโฟกัสของการปกป้องมันต่างกันขนาดนี้ มันก็นำไปสู่ความแตกต่างข้อที่ 2 แบบอัตโนมัติเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของความซับซ้อน ความท้าทายในการไปจดสิทธิบัตร ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเจอปัญหาคนละแบบกันเลย ความท้าทายของสองฝั่งนี้มันคนละขั้วกันจริง ๆ ครับสำหรับ Health Tech เนี่ยปัญหาคือคำถามแรกเลย ไอเดียของเราเนี่ยมันจดสิทธิบัตรได้หรือเปล่า คือมันต้องลุ้นตั้งแต่ต้นเลย ในขณะที่ MedTech เนี่ยคำถามมันจะต่างออกไป คือเราจะผ่านกระบวนการตรวจสอบที่ทั้งโหดทั้งนานไปได้ยังไง ปัญหาใหญ่ของ Health Tech ก็คือความเป็นดิจิทัลของมันนี่แหละครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศเลยนะ กฎหมายเขามองว่าอัลกอริทึมเฉย ๆ หรือโค้ดคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเป็นแค่แนวคิดนามธรรม คล้าย ๆ กับสูตรคณิตศาสตร์ ซึ่งมันยังไม่นับว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จับต้องได้ นี่แหละครับที่ทำให้การขอสิทธิบัตรมันยากมาก ๆ แล้วจะทำยังไงล่ะ ทางออกคืออะไร เคล็ดลับมันอยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองครับ คือแทนที่เราจะไปขอสิทธิบัตรให้ตัวอัลกอริทึมเพียวๆ เราต้องเปลี่ยนไปขอให้กับระบบที่นำอัลกอริทึมนี้ไปใช้แก้ปัญหาสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรมครับ ต้องโชว์ให้เห็นเลยว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์จริง ๆ ในโลกความจริง มันช่วยดูแลคนไข้ได้ยังไง ส่วนฝั่ง MedTech นี่กลับกันเลยครับ ปัญหาเรื่องจดได้ไหมเนี่ยแทบไม่มี เพราะมันคืออุปกรณ์ทางกายภาพที่เห็นเห็นกันอยู่แล้ว แต่ความท้าทายมันไปอยู่ที่กระบวนการครับ ซึ่งมันทั้งยาวนานกว่าและก็แพงกว่ามาก เพราะอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยมันต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดสุดๆ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ และความใหม่ที่ต้องพิสูจน์ว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนจริง ๆ เอาละครับ พอเราเห็นความแตกต่างทั้งหมดนี้แล้ว มาดูกันดีกว่าว่า mentor ผู้เชี่ยวชาญเขาสรุปภาพรวมทั้งหมดเนี้ยให้เราเข้าใจง่าย ๆ ว่ายังไง แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยในทางปฏิบัติแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ Mentor ท่านนี้เขาให้ภาพเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพชัดมากครับ เขาบอกว่าคำแนะนำด้าน IP สำหรับ Health Tech เนี่ยมันคือการสร้างป้อมปราการดิจิตอลครับ คือใช้ลิขสิทธิ์กับความลับทางการค้าเป็นกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง ในขณะที่ MedTech มันคือการตีชุดเกราะเหล็กขึ้นมา ที่ใช้สิทธิบัตรการประดิษฐ์เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครเจาะเข้ามาได้ง่าย ๆ เป็นไงครับ เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้นักนวัตกรรมทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า นวัตกรรมที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ มันต้องการป้อมปราการ หรือว่าต้องการชุดเกราะมาปกป้อง การตอบคำถามนี้ให้ได้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการวางกลยุทธ์ IP ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จครับ